เรากำลังชมรายการ The North องศาเหนืออยู่นะเจ้า
The North องศาเหนือ ปฏิบัติการสื่อสารของคนเหนือ เพื่อเชื่อมต่อกับโลกไร้พรมแดน จับทิศพืชเศรษฐกิจเมืองเหนือ
จีนนะเวลาเขาเข้ามาซื้อเขาจะลงลุยเองเลยเป็นเรื่องของการเสียเปรียบของของลง
ลำไยส่งออกปีละหลายพันล้าน ตัวเลขนี้ใครได้ใครเสี่ยง
ลงจะมามีส่วนรับผิดชอบเลยเพราะว่าเปิ้นมาจะได้มารับซื้อกับเจ้าสวน
ชวนอัปเดตสถานการณ์ของลำไยในวันที่โลกไร้พรมแดนกับทีมงาน The North องศาเหนือวันนี้ครับ ลงเจอ้อยเป็นลงขนาดใหญ่ที่รับซื้อผลผลิตลำไยในเขตจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน มีทั้งชาวสวน พ่อค้า และลงขนาดเล็ก เอาผลผลิตมาขายที่นี่ครับ
เมื่อก่อนจะมีเฉพาะในฤดู เราก็จะซื้อช่วงในฤดูอย่างเดียว คือตั้งแต่ประมาณสิงหากันยาตุลาฮะแต่พอมีสารขึ้นมาปั๊บ แต่ละที่แต่ละที่เขาก็จะใส่สารใส่สารไล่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 กันมา ก็จะมีการซื้อขายอยู่ตลอด
ลำไยก็ยังเป็นพืชเศรษฐกิจของของของแปดจังหวัดภาคเหนืออยู่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มากที่สุด จากตัวเลขที่ผมรวบรวมอยู่เนี่ยผมคิดว่าผลผลิตนี่น่าจะอยู่ประมาณเกือบ เจ็ดแสน ตัน นะฮะ มากที่สุด ปีห้าแปดน้อยลงมานะฮะก็อยู่ประมาณสี่ สี่แสนกว่าตัน และปีห้าเก้านี้เนื่องจากประสบกับภาวะภัยแล้ง ก็ยังไม่รู้จะเป็นยังไง แต่ดูดูการติดช่อติดดอกตอนตอนต้นฤดูเนี่ย มาก
ผลผลิตที่ได้จะส่งขายทั้งแบบสดและอบเปลือกแห้งครับ ตลาดใหญ่ที่สุดก็อย่างที่รู้กันคือประเทศจีน
การบริโภคของจีนเนี่ยถ้าถ้าของมากเนี่ยประมาณ เก้าพัน ตู้นี่ขายขายได้สบายหมด เก้าพัน ตู้นี่ถ้าคิดเป็นลำไยอบแห้งทั้งทั้งเปลือกน้ำหนักนะฮะ ประมาณประมาณแสนแสนสี่หมื่นตัน
เดี๋ยวนี้รูปแบบการค้าขายลำไยเริ่มเปลี่ยนไปครับ เมื่อก่อนพ่อค้าชาวจีนจะหิ้วกระเป๋ามารับซื้อลำไยจากล้งคนไทย แต่ปัจจุบันมีการเข้ามาในลักษณะร่วมลงทุนมากขึ้น ที่เรียกกันในกลุ่มผู้ขายว่าล้งจีนนั่นเองครับ
เหมือนที่ท่านนายกสมาคมลำไยอบแห้งบอกว่าวันนี้เหลือไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนไทย แม้กระทั่งชิปปิ้งฮะวันนี้ ถูกกลืนโดยคนจีนทั้งหมดนะ
พ่อค้าชาวจีนเข้ามาตระเวนซื้อลำไยในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานี่เองครับ ทำให้ในระยะเวลา สอง ปี จำนวนล้งในพื้นที่จังหวัดลำพูนเพิ่มขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมประมาณ เจ็ดสิบ ล้ง เป็นของคนไทยไม่ถึง สิบ ล้ง และกว่า หกสิบ ล้ง เป็นล้งจีนครับ การเข้ามาของพ่อค้าชาวจีน แน่นอนครับว่ามีผลดีกับเกษตรกร คือมีลูกค้าต้องการผลผลิต แต่ที่น่าจับตามอง คือกลไกด้านคุณภาพและราคา
อยู่ที่คนจีนนะแม้กระทั่ง policy รัฐเนี่ย บางสิ่งบางอย่างก็ไม่เอื้อ ของเขาเวลาเขาออกมาค้าเนี่ยรัฐมีซับซิได้ด้วยแต่ของเรานี่ บางทีมันมันมันไม่เท่าเขาฮะแต่ว่าในด้านกลไกนี่ส่วนใหญ่แล้วก็ ถูกคนจีนถูกลงเป็นคนกำหนด
ท่ามกลางความโอลหม่านของตลาดซื้อขายอย่างนี้ แล้วล้งไทยจะปรับกระบวนท่ายังไงดีล่ะครับ
แต่โลกไทยก็มีการปรับตัว คือเราก็ต้องไปหาพันธมิตรใหม่ ซึ่งก็เป็นตลาดจีนนี่แหละครับพ่อค้าจีนคนใหม่เข้ามา แล้วเพื่อที่จะทำการค้าขายต่อไป เพราะยังไงนี่ตลาดเรายังยังต้องอิงจีนอยู่
คือทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณภาพของเราแต่ละบุคคลแต่ละล้งที่จะทำ
สถานการณ์อีกอย่างที่คนในแวดวงลำไยภาคเหนือกำลังเป็นห่วงว่าอาจส่งผลสะเทือนต่อตลาดส่งออกทั้งระบบ คือกลวิธีการเลี่ยงภาษีของบริษัทชิปปิ้งครับ
ที่ผมผมผมเป็นห่วงที่สุดก็คือเรื่องของการโลจิสติกนี่แหละ ผมกลัวว่าอนาคตมันจะเป็นจุดตาย นะฮะว่าทำยังไงเราจะให้พวก ชิปปิ้งเนี่ยขนลำไยเราเข้าจีนให้ถูกกฎหมายหน่อยไม่ใช่ไปผิดกฎหมาย
การชิปปิ้งแบบผิดกฎหมายที่ว่านี้คือหลอกเกรดลำไยเพื่อลดมูลค่า ภาษีจะได้ต่ำลงครับ ยกตัวอย่างลำไยเกรด เอ เอ เสียภาษีกล่องละ สามสิบสอง หยวน แต่กลับระบุว่าเป็นเกรด A ซึ่งเสียภาษีกล่องละ ยี่สิบสี่ หยวน ส่วนต่างกล่องละ แปด หยวน พอพ่อค้าชาวจีนรับไปขายในเกรด เอ เอ ก็จะโดนทางการตรวจจับ เพราะแสดงที่มาไม่ได้ครับ
ตลาดของเรา เก้าพัน ตู้นี่ไม่ใช่น้อยๆนะปีหนึ่ง สี่แสนห้าหมื่นตันสดเนี่ยอันนี้คือเราต้องรักษาตลาดตรงนี้ไว้
การเข้ามาของทุนข้ามพรมแดนทำให้กลไกควบคุมต่างๆ หลุดจากมือของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ ชาวสวนลำไยจะปรับตัวอย่างไรให้สามารถอยู่รอดและได้ประโยชน์สูงสุดจากผลผลิตของตัวเอง รู้ไหมครับทุกวันนี้ลำไยสดๆจากต้นกว่าจะเดินทางส่งออกไปถึงเมืองนอก ต้องผ่านมือใครในขั้นตอนไหนบ้าง
อ่าเราต้องประเมินน้ำหนักต่อต่อต้นอ่าแล้วแล้วในสวนเนี้ยมีประมาณกี่ต้นอ่าแล้วก็ คูณออกมาได้เป็นตัวน้ำหนักสุทธิออกมาเลยค่ะ
รูปแบบของการขายลำไยหลักๆมีอยู่สองแบบครับ ถ้าสวนที่มีขนาดเล็ก เจ้าของสวนจะเก็บไปขายล้งเองครับ การขายแบบนี้เจ้าของสวนต้องมีคนงานในมือเอง มีรถขนเอง และต้องแบกรับความเสี่ยง เรื่องคุณภาพและราคา จะขายได้ตามราคาที่ลงตั้ง ส่วนอีกแบบคือการขายแบบเหมาสวน แบบนี้เจ้าของสวนเสี่ยงค่อนข้างน้อย ได้เงินครบก่อนการเก็บผลผลิต ส่วนการเก็บส่งถึงล้ง แม่ค้าจัดการหมด แต่จะได้ราคาต่ำกว่าตลาดครับ
มันก็มีใหญ่พ้องน้อยพ้องธรรมดาเนาะ
คุณหนิงเป็นผู้รับซื้อลำไยส่งให้ล้ง วันนี้พาคนงานมาเก็บลำไยที่สวนลุงสง เป็นสวนที่ซื้อเหมาไว้เมื่อสองเดือนก่อนครับ
มาติดต่อซื้อหน่อยน้อยอยู่นะ อันนั้นลูกนั่นน่ะมะเขือพวงอะ ก็เขาจะซื้อเราก็ขายก็เอาเอาแน่นอนไว้ก่อนนะเนาะ ไหนๆก็ถึงจะขายอ่ะ คนซื้อก็อยากได้แล้วก็ขาย ถ้าเราไม่ได้ขายตอนมันดีเก็บแล้วมันยังไม่ได้ขายมันลำบากของเรามันเยอะเราทำคนเดียวไม่ไหวขายก่อนแน่นอน
วิธีการซื้อขายแบบเหมาสวนคือเมื่อลุงสงตัดสินใจขาย คนแรกที่รู้คือนายหน้าที่อยู่ในพื้นที่ แล้วแม่ค้าอย่างคุณหนิงก็จะตระเวนถามนายหน้าว่าสวนไหนต้องการขายบ้าง จากนั้นแม่ค้าก็จะเข้าดูราคาที่เจ้าของสวนเรียกมา แล้วประเมินผลผลิตว่ามีมากน้อยแค่ไหน ถ้าดูแล้วคุ้ม ถึงจะทำการตกลงซื้อขายกัน
อ่าพอหน้าวันตกลงซื้อขายอะค่ะ ก็มีการทำสัญญาวางมัดจำอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อ อ่าแล้วอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือจ่ายหน้าวันที่เข้าเก็บลำไย
สวนที่คุณหนิงเหมามาวันนี้เป็นสวนขนาดใหญ่ ต้องใช้คนงานกว่า แปดสิบ คนครับ แต่ละคนต้องเตรียมบันได เชือก เข่ง และผ้าเต็นท์กันแดดกันฝนมาเอง
จากกัมพูชาอยู่นี่มันดีกว่าครับ
ดีกว่าเนาะ
ครับผมนี่ก็วันได้น้อยก็ได้วันละสามร้อย
ไม้ ไม้ค้ำมาพาดแล้วตะแคงได้ไหม
ต่อปีมันก็ได้ประมาณประมาณแสนนะครับ ประมาณแสนกว่าอยู่
เฉพาะค่าจ้างนะครับ
เฉพาะค่าแรงค่าจ้างครับ แล้วแต่ความสามารถของเราทำนักก็เลยนักทำน้อยก็เลยน้อย
มีทั้งพม่า คนไทยปักกยออันนี้อันนี้คนดอยปักกยอมก๋อย เออคนนี้อยู่ย่างย่างกุ้ง
เกิน
มามามาอีกอ่ะ
เออนะเบอร์ถ้าถ้าไซส์นั้นได้
จุดสำคัญของการรับจ้างเก็บลำไยคือการจัดตะกร้า จะต้องคัดเกรดให้ดีๆ ถ้าไม่ดีโดนตีกลับหรือเด้งมาจะไม่ได้รับค่าจ้าง
เปิ้นฮื้อเปิ้นฮื้อตะกร้าห้าสิบบาท แล้วก็ คนรถเปิ้นกินไปเจ็ดบาท น้องก็ได้สี่สิบสามบาทอย่างตามสูตรก็ คนละสามร้อย
ดูเหมือนแม่ค้าอย่างคุณหนิงต้องแบกรับค่าใช้จ่ายและความเสี่ยงไม่น้อยเลยนะครับ ต้องคอยลุ้นอยู่ตลอดว่าราคาต่อกิโลกรัมที่เหมาซื้อจากสวนจะต่างจากราคาที่เอาไปขายให้ล้งมากน้อยแค่ไหน
ถ้าถ้าบวกลบไม่เกิน อ่าโลละสองบาทสามบาทนี่ ก็ก็ก็พอพออยู่ได้อยู่ตัวได้อะค่ะแต่ถ้ามากกว่าห้าหกบาทขึ้นไปแล้ว ก็ก็ไม่ไม่ไม่รอดอะค่ะ
ลงจะมามีส่วนรับผิดชอบเลยเพราะว่าเปิ้นมาจะได้มารับซื้อกับเจ้าสวนเนาะเปิ้นซื้อผ่านเฮา
นอกจากจะเก็บลำไยไม่ได้ตามเป้าเพราะเจอฝนแล้ว ลำไยเปียกน้ำอย่างนี้มีปัญหากับล้งแน่นอนครับ
ก็มันก็เก็บไม่ได้พี่เวลาลำไยเปียกแล้วเก็บไม่ได้มันต้องหยุดนะคะ เพราะลำไยเปียกลงเขาก็ไม่เอา
การรับซื้อลำไยแบบเหมาสวนมีค่าใช้จ่ายในทุกขั้นตอนครับ เริ่มจากประเมินราคาตกลง จ่าย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตเป็นไปตามตกลง ก็จ่ายที่ค้างทั้งหมด เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าจ้างคนงานเก็บตะกร้าละ ห้าสิบ บาท และสุดท้ายคือรถทอย เป็นค่าขนส่งไปลง
รถทอยคิดให้เขากิโลละห้าสิบสตางค์จะอยู่ประมาณตะกร้าละห้าบาทแล้วแต่ว่าหนึ่งคันรถจะใส่ได้อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ
ตอนนี้ได้เวลาขนไปส่งลงแล้วครับ ต้องไปลุ้นราคารับซื้อกันอีกที เพราะวันนี้คุณหนิงยังไม่รู้ว่าราคาหน้าลงเท่าไหร่กันนะครับ
ก็ยังไม่รู้อะค่ะก็คงอ่าตีเกรดแล้วก็ แล้วแต่โกดังเขาจะตีราคาให้ค่ะ
การตรวจเกรดเป็นช่วงเวลาที่แม่ค้าหรือว่าชาวสวนลุ้นที่สุดครับ ถ้าผ่านหมายถึงได้เงินเต็มราคา แต่ถ้าไม่ผ่านก็ต้องส่งไปโรงร่อน ซึ่งราคาจะถูกกว่ามาก เรียกได้ว่าล้งเป็นคนชี้เป็นชี้ตายเลยล่ะครับ
ส่วนใหญ่แล้วที่นี่เขาจะเปิดดูทุกตะกร้าจะดูคุณภาพทุกตะกร้าว่า ไซส์ขนาดนี้โอเคไหม
วันนี้ลำไยของคุณหนิงได้คุณภาพผ่านเกรดทั้งหมดครับ
ก็ก็โอเคอะค่ะ ประมาณ สี่สิบ บาท โดยโดยเฉลี่ยแล้ว คุ้มอยู่ค่ะคุ้มอยู่
จากสวนลำไยถึงประเทศปลายทาง ทุกฝ่ายได้ผลประโยชน์ที่ตนพอใจนะครับ แต่ลึกๆแล้วตัวเกษตรกรและผู้ค้าชาวไทยยังมีบทบาทน้อยมาก ในการกำหนดกลไกราคาผลผลิตของตนเอง
ถ้าเกิดเขามีลงเองแล้วเนี่ยเขาคือเขาจะไม่ผ่านเราละ ในขณะที่ลงไทยเราเนี่ย พอเรารับซื้อจากเกษตรกรปุ๊บเราต้องไปฝากที่จีนขาย ทำให้เรามีต้นทุนที่ที่สูงกว่า ก็อันนี้จะเป็นเรื่องของการเสียเปรียบของของลง
วันเนี้ย ก็จะมีบางคนที่สามารถสู้กับคนจีนได้ แต่ก็จะมีน้อยคนที่คนที่จะสู้ได้ก็จะต้องเป็นคนที่รู้เท่าทันแล้วสื่อสารกับคนจีนได้และมีความมุ่งมั่นมากพอ
โอกาสและวิกฤตของชาวสวนลำไยในสถานการณ์ที่ทุนข้ามชาติรุกคืบเข้ามาในทุกรูปแบบ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ The North องศาเหนือชวนปรับทิศและคิดต่อในวันนี้ครับ ในช่วงแนวเหนือวันนี้นะครับ คลิปนี้เป็นผลงานของน้องฟาง นักศึกษาจบใหม่จากรั้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จะพาไปทำความรู้จักกับแรงงานจากประเทศเมียนมาที่เข้าเป็นส่วนหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ น้องฟางจะหยิบแง่มุมไหนมาเล่าไปชมพร้อมกันเลยครับ
เมื่อห้องเรียนนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยนักเรียนธรรมดาธรรมดา นี่คือห้องเรียนของชาวเหนือหลากหลายอาชีพที่มาเริ่มต้นเรียนรู้ภาษาพม่า
They have a Burmese phobia. I mean that they, they think that Burmese language is hard.
มิงกะลาบาชิน แปลว่าสวัสดีค่ะ
ท่ามกลางห้องเรียนภาษาพม่าที่เกิดขึ้น เชียงใหม่ได้เป็นบ้านหลังแรกของเด็กชาวพม่าอีกหลายคน
มาเรื่อยๆอยู่ที่เชียงรายก่อนครับอยู่ที่เชียงรายเสร็จแล้วก็เราก็เชียงใหม่นี่อยู่ ทำงาน เชียงใหม่ทำงานเยอะไง
ครอบครัวของเมียวมินจากมันดาเลย์มากว่า ห้า ปีค่ะ แต่ภาษาพม่ายังคงเป็นสิ่งจำเป็นในการใช้ชีวิตที่เชียงใหม่ ตัวช่วยหนึ่งในการดูแลลูกก็คือสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กฉบับภาษาพม่า บริการจากกระทรวงสาธารณสุขที่ใช้ในโรงพยาบาลรัฐและเอกชน
ผมไม่รู้เนาะเอาภาษาอะไร เขาถามว่าอ๋อ ภาษาไทยก็อ่านได้แต่อ่านได้อยู่เนาะไม่ค่อยเข้าที่เราก็อยากรู้เรารู้ดูแลยังไงผมก็อยากรู้เนาะก็เลยของว่าภาษาพม่ามีอยู่จะเอาไหมอ๋ออ่านได้ไหมอ๋ออ่านได้สิแล้วเป็นพม่าเนาะ
ธนบูรณ์จึงเป็นหนึ่งในเด็กชาวพม่าที่เกิด เติบโต และจะใช้ชีวิตในเชียงใหม่ ไม่ต่างจากคนเชียงใหม่อีกหลายคน
เชียงใหม่ตา แปลว่าคนเชียงใหม่
ဒီတိုင်းမေးလိုက်မယ်နော်ကျွန်တော်တို့ဒီကျောင်းမှာလာတာဘယ်လိုမျိုးနေပါလဲခင်ဗျာပျော်ပျော်လားဒါမှမဟုတ်လဲကျောင်းမှာလာတဲ့ကိစ္စလေးတွေဘယ်လိုများရှိပါသလဲ
ในวันเดียวกันค่ะ อีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ชาวพม่าได้พาลูกหลานมาที่วัดทรายมูลพม่าใจกลางเมืองเชียงใหม่ พวกเขาพากันมาทำบุญในวันเกิดครบหนึ่งเดือนของลูกคนสุดท้อง
นาเมยี ยามเบกินจอง ကောင်းမှုမင်္ဂလာ
ขึ้นโรงเรียน เรียนหนังสือภาษาไทย พอเติบโตมาก็จะได้ดำรงชีวิตของตัวเองได้อย่างนี้ครับ
แล้วจะสอนพม่าภาษาพม่ากับลูกด้วยไหม
สอนครับผม
ที่นี่จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ทำงานของพวกเขา แต่เป็นทั้งบ้านและชุมชน ชาวเหนือหลายคนก็ได้เริ่มต้นแล้วที่จะเรียนรู้ภาษาพม่าเพื่ออยู่ร่วมกันในเมืองนี้
ไอนีนาชิน แปลว่าเพื่อนบ้าน
ที่ที่เราเคยอยู่ที่เคยสัมผัสนะเขาก็เหมือนเราเราเนี่ยเขาก็พยายามมาเรียนภาษาไทยเพื่อเรียนรู้จากเราเหมือนกัน
รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นกันเองอะแบบ พม่าไทยหรือว่าไทยพม่า เราก็ เพื่อนบ้านกันนะครับ
รู้สึกก็อยากจะ พูดเป็นพูดภาษาเขาเป็นบ้าง
The North องศาเหนือเป็นปฏิบัติการสื่อสารของคนเหนือเพื่อเชื่อมต่อกับโลกไร้พรมแดนนะครับ คุณผู้ชมสามารถร่วมสื่อสารเรื่องราวและแง่มุมต่างๆที่น่าสนใจได้โดยส่งเข้ามาที่เว็บเพจ The North องศาเหนือครับ